คุณผู้ชมคะและกระแสชาตินิยมหรือว่ากระแสที่ไม่ค่อยพอใจขณะนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาพร้อมๆกับการตั้งคำถามถึงสิ่งปลูกสร้างในไทย จริงๆไทยก็ได้ ชี้แจงและอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็ยังเป็นกระแสเกิดขึ้นโดยล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาก็ได้ขอเพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบขอคำอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นถึงสิ่งปลูกสร้างที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ไปดูแล้วพ้องกับความเป็นนครวัดของกัมพูชาติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ไทยลอกเลียนแบบนครวัด กระแสโลกออนไลน์กัมพูชาที่เป็นประเด็นร้อนเมื่อเดือนที่แล้ว ดูเหมือนจะจบลงหลังกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชา ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กว่าไทยไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดของกัมพูชา แต่กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชา ประกาศเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบวัดภูม่านฟ้า หรือวัดพระพุทธบาทศิลาในจังหวัดบุรีรัมย์ปมก่อสร้างคล้ายนครวัด แถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ฝ่ายกัมพูชาร้องขอไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญให้ส่งพิมพ์เขียวและข้อมูลการก่อสร้างเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญให้ข้อมูลกับ ThaiPBS ว่ากรณีรัฐมนตรีของกัมพูชาเชิญฝ่ายไทยไปหารือเพื่อขอให้ทางการไทยช่วยตรวจสอบกรณีดังกล่าว กระทรวงวัฒนธรรมของไทยอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคงต้องใช้เวลาเพื่อหาข้อสรุปและพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมต่อไป ผู้เชี่ยวชาญด้านกัมพูชามองว่าท่าทีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศ เศรษฐกิจ และการจุดกระแสชาตินิยมในกัมพูชา
ผมมองว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นอันแรก นะครับ ก็คือมาจุดเรื่องชาตินิยมเพื่อเอามากลบเรื่องปากท้องนั่นคือจุดหนึ่งนะครับ จุดที่สองเป็นไปได้ก็คือว่า อาจจะเป็นแผนโปรโมทท่องเที่ยวนครวัดหรือเปล่า เพราะว่าเขาเตรียมแผนที่จะเปิดเดือนตุลานี้มั้ง เท่าที่ผมติดตามนะครับ ก็คือจะเปิดโดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครนี่แหละ ให้มันเป็นข่าวข้ามประเทศนี่แหละมา ไหนๆมันก็เป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามองในระยะยาวข้ามปีก็คือเรื่องการเมือง นะครับ เรื่องการเมืองก็คือทุกครั้งนะฮะฮุนเซนพรรคประชาชน กัมพูชาเนี่ยก็คือกระแสชาตินิยมปลุกขึ้นทุกครั้ง แล้วก็ใช้มาเป็นเป็นประจำ
ย้อนไปในอดีต ความขัดแย้งไทยกัมพูชามักเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้กับการเลือกตั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญประเทศลุ่มน้ำโขง ยกตัวอย่างต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ สื่อกัมพูชากล่าวหานักแสดงไทยพูดถึงนครวัด จุดกระแสจลาจลหน้าสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ ช่วงการเลือกตั้งปี ห้าหนึ่ง เกิดความขัดแย้งเขาพระวิหารและการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก การเลือกตั้งปี ห้าหก และ หกหนึ่ง เกิดข้อพิพาทการรุกพื้นที่และการปักปันเขตแดน ผู้เชี่ยวชาญประเทศลุ่มน้ำโขง ย้ำประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา มักเกี่ยวข้องกับเขตแดนและโบราณวัตถุ ซึ่งเป็นประเด็นละเอียดอ่อน ขณะเดียวกันมองว่าการดำเนินคดีทางกฎหมายต่อศิลปะและวัฒนธรรมยากที่จะพิสูจน์
มันพูดได้เสมอนะครับมันพูดได้เสมอแต่มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าเอาเข้าจริงๆมันเป็นของใคร เอาพระวิษณุพระพรหม พระอิศวรเป็นของใคร <laughs> จริงไหมฮะมันมันถ้าถ้าจะพูดอย่างนี้เนี่ย ฮินดูเขาก็บอกว่าเป็นของเขาสิ จริงไหม อ้าวศิวลึงอยู่ที่นครวัดก็ต้องเอาเอาคืนอินเดียไหมล่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจุดประเด็นได้ฮะแต่ว่าจะพิสูจน์ว่าเป็นของใครเนี่ยอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ขณะนี้กัมพูชากำลังเร่งบูรณะนครวัดและเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้ ชลันธรโยธาสมุทร ไทย พี บี เอส รายงาน